ครับผมเนาะวันนี้ก็จะพามาดูไผ่ตรงเนาะ อันนี้จะเป็นไผ่ตรงสีประจินนะครับปลูกเพื่อการเก็บเกี่ยวหน่อเนาะ ไผ่ตรงนี้ไผ่ตรงนี่มีอยู่หลาย ๆ อย่างนะครับที่พี่บางคนบอกว่าเป็นไผ่ตรงเงี้ยไผ่ตรงดำตรงเขียวตรงสีประจินเงี้ยครับผม อันนี้ถ้าถ้าเป็นตรง อันนี้ก็ตรงเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าปลูกเพื่อเน้นเพื่อการขายหน่อเนาะลำเขาจะไม่ไม่ค่อยใหญ่นะสามนิ้วสี่นิ้วได้เต็มที่ได้แค่นี้แหละครับ พี่ๆบางคนหลายคนบอกว่าไผ่ตรงไผ่ตรงเราจะนึกภาพว่าโอ้ลำต้องใหญ่โตมโหฬารอย่างเงี้ย อ่าก็ไม่ใช่เนาะอันนี้ไผ่ตัวนี้ แต่ลำต้นไม่เกินสี่นิ้วอะครับผมปลูกเพื่อเก็บขายหน่อทำหน่อปี๊บหน่อไผ่หน่อไม้ดองส้มขายสดอย่างเงี้ยครับผม อ่า สภาพที่มาดูอันนี้เป็นเป็นเป็นสวนไผ่ทั้งหมดเลยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นสวนสวนไผ่ตรงนะครับเนี่ย เอออีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกสวนพวกไผ่บงใหญ่หรือว่าไผ่ยักษ์เนาะ ไผ่ไผ่ไผ่ยักษ์น่านอะไรประมาณนี้แหละครับ ที่ปลูกกันอันนี้อายุปลูกก็ประมาณสักปีที่สิบแล้วครับเนี่ย ปีที่เก้าที่สิบเนาะ ดูลำต้นดูอะไรของเขานะครับ การที่ว่าเราจะปลูกปลูกเอ่อ ปลูกขายหน่อเนี่ยเราต้องมีต้องให้ให้เขาโล่งอย่างนี้นะครับ โล่งข้างบนต้องต้องตัดแต่งกิ่งนะครับให้แสงแดดมันส่องถึงใต้ต้นกอให้ได้ แล้วอัดน้ำเข้าไปแล้วเขาก็จะให้หน่อเราอย่างเงี้ยครับผมเก็บหน่อได้ตลอดเกือบทั้งปีครับผม ระหว่างปลูกขายลำปลูกในเชิงพาณิชย์ ปลูกในเรื่องของการที่ว่า จะเอา ขายหน่ออย่างเงี้ยมันรูปแบบมันคนคนละแบบคนละแนวนะแต่ว่าตันไหมตันครับ ไม้สามนิ้วสี่นิ้วเนี่ยเราไปทำอะไรสองนิ้วกว่าอย่างเงี้ยลำหนึ่งก็ยาวประมาณห้าเมตรหกเมตรอย่างเงี้ยนะ อ่าถามว่าเราเอาไปแช่ เคลือบแช่ป้องกันมอดอย่างเงี้ย อ่าไม้ไผ่มันถือว่าหนาก็ใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับผม กับบางคนที่ว่าจะเอาไปใช้งานใช้งานอยู่หลายๆอย่างเนาะ อ่า ระหว่างไผ่ตัวนี้อันนี้จะเป็นไผ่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 กิมซุ่งนะครับเนี่ย ไผ่กิมซุ่งหน้าตาเขาก็เป็นประมาณนี้แหละครับลำโต ลำเขาจะโตบางที่ห้านิ้วหกนิ้วนะครับ อ่าเวฟนี่ มาวันนี้พาแนะนำมาพาให้พี่เขาดูระหว่างสวนไผ่สวนไผ่ตรงเนาะ อ่าไผ่ไผ่ตรงสีสีประจีนนะครับ พื้นที่ปลูกที่นี่ก็ประมาณห้าสิบกว่าไร่ครับเนี่ย ที่ที่ปลูกไว้เนาะที่อาจารย์อันนี้เป็นสวนของทางจังหวัดพะเยาเนาะอำเภอเชียงคำนะครับ ที่พี่บางคนอยากจะมาศึกษาดูงานหรือว่าอยากจะได้กล้าพันธุ์ไผ่เอาไปปลูกเนี่ยก็มาติดต่อได้ครับผมกับไผ่ตรงตัวตัวตัวนี้นะครับ ไผ่ตรงดำระหว่างตรงดำตรงหม้อตรงใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ บางคนว่าไผ่ตรงมีแค่ชนิดเดียวก็ไม่ใช่นะครับผม พื้นที่ที่เราจะปลูกที่ว่าเหมาะสมอย่างเงี้ยนะ ถ้าอยากได้พันธุ์พันธุ์ใหญ่ ลำใหญ่ก็เป็นไผ่ตรงอีกชนิดหนึ่งนะครับผม